สวัสดีครับมาแกะสินค้าจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวมาดูสินค้าด้านในนะครับ ก็แกะมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น ยาสีฟันสมุนไพรนะครับ นะครับก็ เพื่อลมหายใจสะอาด หอมสดชื่นยาวนานนะครับ เดี๋ยวมาดูแกะด้านในนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ขนาด100กรัมนะครับ ก็เป็น ยาสีฟันสมุนไพรนะครับ มีความสดชื่นนะครับเนื้อ ยาสีฟันจะเป็นสีเขียวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คุณสมบัติพิเศษนะครับก็คือช่วยลดปัญหากลิ่นปากนะครับแล้วก็ ช่วยลดปัญหาแผลในช่องปากนะครับแล้วก็ช่วยให้เหงือกและฟัน แข็งแรงนะครับ ก็ตัวนี้ สกัดมาจาก หลายอย่างนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็น จากใบฝรั่งนะครับ น้ำส้มควัน ไม้กลั่นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสูตรพิเศษนะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับเดี๋ยวผมจะมีลิงก์อยู่ใต้ วิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ